เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ในคอนโดขนาดเล็กนะคะ คงจะลังเลว่าหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตร Romill Sparker เครื่องนี้จะเหมาะกับพื้นที่ในคอนโดขนาดเล็กหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยเหมาะอย่างแน่นอนค่ะ โดยหม้ออัดแรงดันเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับ 14 โปรแกรมให้เลือกใช้งานค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูสุกี้โรลนั่นเองค่ะด้วยหม้ออัดแรงดันเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการลวกผักกาดขาวค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยใบผักกาดขาวที่ล้างสะอาดค่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ หมุนไปที่โปรแกรม D1 นะคะ แล้วก็ลดเวลาลงเหลือ 1 นาทีค่ะ จากนั้นกด start ได้เลยค่ะ
One minute later.
ผักลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแช่ในน้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมหมูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไส้สุกี้โรลของเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อสุกี้โรลกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็จะวางตะแกรงนึ่งลงไปนะคะ ใส่น้ำค่ะ จากนั้นก็วางสุกี้โรลที่เราม้วนลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหมุนไปที่โปรแกรม Steaming นะคะ แล้วก็เพิ่มเวลาเป็น 7 นาทีค่ะ จากนั้นก็กด Start เสร็จแล้วค่ะกับเมนูสุกี้โรลเห็นไหมล่ะคะว่าแค่หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตรเครื่องเดียว ก็สามารถทำสุกี้โรลได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องครัวหลายชิ้น เหมาะกับคนที่อยู่ในพื้นที่จำกัดและชอบความคุ้มค่า อย่าลืมลองทำตามกันนะคะ
หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตร Romill Sparker ครบจบทุกเมนูอร่อยในเครื่องเดียว อาหารสุกไว เปื่อยนุ่มง่าย ประหยัดไฟกว่า